มันมีนะคนที่อยู่ชั้นเนี้ยกับฉันนะฉันไม่ได้อยู่คนเดียวนะโอ้จะจากว่ะเออมัน เฮ้ยทุกคน ดาดาดา เจ้าของเขาไม่อยู่แหละมีคนอยู่คนนึงค่ะเขาแอบกินลำไยของคือตรงนั้นเป็นของรุ่นสามค่ะทุกคนแล้วก็แบบคนที่ยืนอยู่อะรุ่นสามหรือเปล่าเราตรงนั้นน่ะอันแรกอันเนี้ยของรุ่นสามเลยนะประเด็นอะ
โมวันนี้เจอครูปิ๋ม ก็เลยถามว่าแบบเราจะได้เล่น TikTok ไหมเขาบอก
ทุกคนหนูจะเล่นคอมเครื่องนี้ใช่ปะ It cannot working ปัดปลั๊กมันเสียบอยู่อะจ่ายค่าไฟหรือยังแรงมากค่ะจ่ายแล้วเนาะพี่ออนค่ะ
ฮะ
ถ้าพี่ออนจะไปแล้วพี่ออนบอกหนูด้วยนะคะเพราะหนูเปิดประตูไว้เพื่อให้รู้ว่ามีคนอยู่ด้วย
นี่เดี๋ยวมากินข้าวตรงนี้
เอ้ย
อ้าวไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่เพราะว่าวันนี้มันดี
อ๋อ I see I know I know that
โอเคถ้าพี่ออนจะกลับแล้วพี่ออนบอกหนูนะคะเพราะหนูเปิดประตูไว้เพื่อให้รู้ว่ามันมีนะคนที่อยู่ชั้นเนี้ยกับฉันนะฉันไม่ได้อยู่คนเดียวนะ
เพราะมีคนเหงาอยู่ใช่ปะ
เออเออมันแค่เหงาแหละพี่มันมันก็เหงาแหละ
นะแค่เหงาแหละเดี๋ยวมากินนี้เพราะว่าเหมือนแบบมีซ้อมต่อไง
อ๋ออุ้ยส่งงานหนักเบาไหว
ไม่ไหว
ส่งงานหนักเบาไหว
มาอยู่ค่ะ
เอ้ยสู้นะพี่ขอบคุณนะคะหนูจะไม่ปิดประตูนะ เมื่อไหร่พี่แก้วจะกลับจากทะเลจริงคือทุกเซตของพี่แก้วที่ทะเลคือฉันก็ตายเหมือนกันนะจ๊ะอวยพรวันเกิดล่วงหน้าให้หน่อย Happy Birthday มีความสุขมากนะจ๊ะ มี <laughs> ความสุขมากๆครับ ไปบ้างนะ โอ้จะจากว่ะ เออมัน
ตกใจจริงเหรอ
จ๋า โห พี่เกือบทำอันนี้ขาดแล้วอะจ๋า โห
ขอโทษขอโทษขอโทษ
พี่เกือบจ๋าพี่เกือบตะโกนคำหนึ่งออกมาแล้วอะเอาหอหีบอะ สละสละเฮียจ๋า โห
ขอโทษขอโทษไม่คิดว่าจะตกใจขนาดนี้จริง
โห
เดี๋ยว เค้กมันอยู่ข้างบนเดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวนี้ก็จะขึ้นขึ้นลงลงไปเที่ยวด้วย
ขวัญเอ้ยขวัญมานะ
อืมเราจะนอนนอนนี่เหรอ
ใช่
เอานอนนี่หรอ
เดียวกับพี่เคสแหละ
เอาเหรอ
ใช่
แต่ว่าสามมายืนตั้งนานจริงเหรอสามมายืนนานมากเลยเหรอ
ก็ไม่ขนาดนั้นก็ยืนดูว่าพี่กำลังทำอะไร
จ๋าพี่จะร้องไห้แล้วคือพี่เกือบแหละ คือพี่เกือบจะหลุดออกมาคำนึงแล้วจ๋าพี่พูดเลย
ไม่เป็นไรนะ
คือคำคำนั้นมันหลุดออกมาจากปากพี่พี่เกือบแล้วจ๋า
ไม่เป็นไรนะ
พี่เกือบมีดราม่าอีกรอบอะนะว่าแบบเออพูดคำหยาบใส่น้อง
ไม่มี ไม่เป็นไร
คนเป็นพยานนะคะว่าหนูไม่ได้พูด
ได้
อ่ะพี่โหลดเกมเสร็จแล้วหมดแล้วหมดเวลาหมดแล้วเราแค่ไปเตรียมทำข้าวแหละคือพี่อะทิ้งข้าวไว้ในตู้เย็นของสองวันแหละเธอว่ามันจะเสียปะเฮ้ยทุกคน ดาดาดา เจ้าของเขาไม่อยู่แหละ เจ้าของเขาไม่อยู่แหละทุกคน เจ้าของเขาไม่อยู่ก็ชิมชิมก็มากินกินไปก็ได้แล้วเนาะ เจ้าของเขาก็ไม่อยู่อะเนาะ
นั่งร้องเพลง
เจ้าของเขาก็ไม่อยู่อะเนาะ คุณจำ เจ้าของก็ไม่อยู่เนาะเดี๋ยวหนูเวฟข้าวหนูก่อนค่ะ
หิวไม่ไหว
จริงจ้า
แล้วฉันก็ลืมกินข้าวเลย
หนูเปิดไฟนะพี่หนึ่งสองสามไปฉลามขึ้นบกหนึ่งสองสาม
เออ แล้วนี่ก็ขโมยลำไยน้อง
อันนึงนะคะทุกคนเราต้องเก็บภาพประวัติศาสตร์มีคนอยู่คนนึงค่ะอุ้ยมันซูมไม่ได้ด้วยเขาแอบกินลำไยของคือตรงนั้นเป็นของรุ่นสามค่ะทุกคนแล้วก็แบบคนที่ยืนอยู่อะรุ่นสามหรือเปล่าเราตรงนั้นน่ะ
น้องอ้องไงคะ
โอเคครับมีคนแอบกินครับมีคนแอบกิน
เดี๋ยวซื้อมาคืนนะ
แต่ซื้อเมื่อคืนนะเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอันนี้ตู้เย็น
หิวมากอะเพราะว่าคือแบบสั่งข้าวตอนเนี้ยไม่ได้กินแน่นอนดูส่งดิ
ใช่ พี่
นี่เลยแบบขุดมาม่ามากินหิวมากอะแล้วคือเสบียงก็คือเน่าไปแล้ว
อันนี้ของใคร
มีคนบอกเกลียดกางเกงออนเกลียดทำไมครับ มันแค่ขาดเพิ่มเท่านั้นเอง
เออ
มันแบบทิกแท็กโททะ
พีแท็ก
เออไปถามมาแล้วนี่ถามโมวันนี้เจอครูปิ๋ม
อืม
ก็เลยถามว่าแบบเราจะได้เล่น TikTok ไหมเขาบอกได้เล่นทุกคน
อ๋อ เอาเหรอแต่น่าจะเริ่มจากรุ่นสามก่อน
เออ เป็น maybe นี่ก็เลยนี่เลยว่าหนูหนูไม่ได้สาว TikTok นะคะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอย่าให้เห็นนะว่าอัด TikTok มาแล้วสักสิบคลิปนะคะ
แต่แต่เรารู้เยอะนะเราไม่ได้สอน TikTok แต่เรารู้ทุกคอนเทนต์เลยนะเราไม่พลาดสักคอนเทนต์เลยนะ
ก็บอกเลยว่าไม่ใช่สาว TikTok แต่รู้ไว้เลยว่าแบบคอนเทนต์เจอแน่แบบ
คือแบบ เอ็น ไฟว์ ทุกคนอะไม่เคยมีใครตกเทรนเลยอะคือมองแบบคุยกันเรื่องทีแท็กโทนเงี้ยคือทุกคนรู้ทันกันหมดผมงงครับผมงงผมงงไปหมด
พี่คนนั้นรุ่นทวดของอุ้ยแรงมากเลย คุณพี่แรง
รุ่นโทษว่ะอันแรกเนี้ยของรุ่นสามเลยนะประเด็นอะ
จริงเหรอ
ไม่แต่น้องเอามาวางไว้ที่ให้ทุกคนกิน
ก็เนี่ยถามว่ากินได้ไหมน้องบอกกินได้เลยพี่
เออน้องเอามาวางไว้คือจะบอกว่าของกินทุกอย่างที่ทิ้งไว้ในห้องอาหารนะของรุ่นสามหมดเลยแล้วรุ่นสามก็จะบอกว่ากินได้เลยพี่ตลอดซึ่งเราก็ไม่ปฏิเสธที่จะ
ใช่ รุ่นสามหมดเลย กินได้เลยพี่ ตอนแรกฉันคิดว่ามันเน่าไปแล้วด้วย ค่อยๆกินอยากอยากอยากกินนะ
ไม่มีไม่กินพี่ไม่กินสกปรกเกินไป หนูงอนเด็กหนูงอนเด็กอยู่คนนึงพี่
จ้าจ้า เออทำไมเกิดอะไรขึ้น
เด็กคนนั้นอยู่ดีมันก็มาแห่หนูมันก็งอนงอนหนูมันก็โกรธอะเนาะ
ใครพี่งอนเหรอจริงเหรอ
ไม่จริงไม่จริง
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปเล่นด้วย
เอาขึ้นอ๋อขึ้นไปเล่นด้วยอยู่ข้างบนแต่เขาเป็น introvert ทั้งคู่นะพี่ คือรู้ป่ะว่าหนูว่าชวนจ๋าลงมานั่งเล่นเกมด้วยกันใช่ไหมจ๋าว่า
อ่ะไม่เป็นไร
ได้ค่ะพี่ได้ค่ะพี่เดี๋ยวสักพักหนูเดี๋ยวอยู่แป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูก็ขึ้น
อืม
หนูก็อ๋อทำไมถึงเดี๋ยวแป๊บนึงก็ขึ้นแล้วก็อ๋อจ๋าเป็น introvert ไม่อยากอยู่กับเรานานๆพี่
พี่เมื่อวานเนี้ยหนู
เอ็งเป็นไรนะ
extrovert ค่ะ
เอ็กโอ้พี่น้ำใส่เอ็กอยู่แล้วพี่อะ
โอ้เอ็กดิ
ขอร้อง
เอ็กดิขอร้อง
ทุกคนอยากให้เห็นหน้าจ๋าเมื่อกี้มากเลยจ๋ายังเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ หนูอยากบอกว่าพี่ไม้น่าจะงอนหนูแหละเมื่อวานเนี้ยพี่ไม้อะเล่นเกมผีแล้วก็ชวนหนูลงมาใช่ปะแล้วหนูก็ลงมาแล้วคือหนูบอกว่าถ้าพี่เคนมาแล้วหนูจะขึ้นเลยนะแล้ว
ทำไมอ่ะ อ๋อ
อืม
คือพี่เคนดันมาตอนที่พี่ไม้ยังไม่ทันเริ่มเล่นเลย
อ้าวไม่
อ้าว
แล้ว
ไม่งอนหรอก
แล้วหนูก็เลยขึ้นไปเลย
ไม่ไม่งอนหรอกขออนุญาตนะคะเอาอะไรตั้งได้บ้างขอขอนี้ก่อนได้ไหม
พี่ไม้อะก็เอ้ยหนูก็เลยขึ้นไปเลยแล้วหนูบอกพี่ไม้ว่าเดี๋ยวหนูกลับลงมาหนูก็ไม่ได้ลงมาเลยเออ
แรงมาก
เลยนะเลยนะ
แล้วฉันอะก็แบบ
ขอโทษนะ
แล้วฉันอะก็แบบเอาผัดไทยของน้องมากินด้วย
กินได้เลยเพราะว่าพี่เคสไม่กินแล้ว
เป็นของเคส ฉันหิวมากแบบ
พี่พี่หนูรู้ค่ะหนูรู้หนูรู้หนูรู้
เออหิวแบบ หิวจริงเหรอเพิ่งรู้ว่าจ่าเป็น introvert
แล้วจริงเหรอ
เอาจริง เอ็น ไฟว์ introvert เยอะอยู่นะปูแป้งก็ introvert นะ
พี่แป้เป็น introvert แบบ introvert พี่น้ำหนึ่งก็ introvert แบบ introvert introvert รอดู
introvert น้ำหนึ่งก็ introvert
Request Hour เลยพี่ออนอยากให้เพลงอะไรชนะคะ Request Hour
เอ็น ไฟว์ Oshi
เฮ้ยหนูก็อยากให้ เอ็น ไฟ โอ ชีชนะเหมือนกันแง่
เฟย์บอกว่าอยากได้ เอ็น ไฟว์ Oshi ชนะ
หนูก็อยากให้ เอ็น ไฟ โอ ชีชนะเหมือนกันค่ะมันเป็นศักดิ์ศรีเนาะ
เตรียมสลิงเลยนะ
หนูว่าพร้อม
โอ้โห
ถ้าชนะหนูพูดเลยนะคะว่าถ้า เอ็น ไฟ โอ ชีชนะสลิงมาแน่ค่ะจริงสลิงมาเฮ้ยหนูคิดได้อย่างนึงจริงๆเพลงที่เพลงที่ชาลาลายก็น่าจะได้นะได้เข้าร่วม Request Hour ไหมคะมันชื่อเพลงว่าอะไรนะคะชายบลิงบลิง
เธอมันไม่มี ไม่มีเพลงนี้ค่ะ
ทำไมไม่มีอ่ะเพลงออกจะแมสพี่คนเห็นด้วยกับหนูเรื่องเพลงพี่ชลาลัยมันต้องมาแล้วไหมอ่ะ
มาไม่ทันป่ะ
เฮ้ยมาไม่ทันป้าแปลว่า เตรียมเงินของคุณให้พร้อมอยากฟัง ฟังแต่ในคอนเสิร์ตมันไม่สามารถแชร์ออกไปข้างนอกได้คุณพี
อื่มแต่พี่มีไฟล์แบบคอนเสิร์ตทั้งคอนเสิร์ตเลยนะ
เฮ้ยพี่ก็แอบแอบลงแล้วก็ทำให้มันเป็นสตรีมมิ่ง
เออแกล้งแกล้งแบบแกล้งแกล้งลงแบบเอาทำเป็นปล่อย
เนี่ย คือหนูอยากให้คนภายนอกได้ได้ยินเพลงในหอ เพลงมันเพราะอ่ะคนสมัครรุ่นสี่ปีนี้กี่คนอืม
หลักพันอยู่ค่ะ
เหมือนจะอ๋อหนูก็จะพูดว่านอน
ไม่หลักพันอยู่หลักพันอยู่
หลักพันหลักพันหลักพันอยู่แต่หนูแอบเห็นแวบๆน่ารักนะน่ารักหลายคนเลย
อืมจริง
อ่ะเห็นนะแบบที่แปลว่าเขาเผลอเปิดแล้วหนูแบบเขาโพกงานไปพอดี
ใช้ความเผลอเลยอ่ะแบบเผลอ
เขาเผลอเปิดคนมาสมัครรุ่นสี่เยอะมาก
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.